ทุกคนดูอะไรโน่น ตอนนี้เวลา สามทุ่มครึ่งนะคะ เห็นไหม มันมีแดดมาตอนเย็นทุกคน นี่ดูท้องฟ้าตอนเย็นเห็นไหมคะ กำลังนั่งถอนหญ้าอยู่ดีๆ ยังไม่เข้านอนนะคะ หันมาปุ๊บ อุ้ย เห็นแค่ครึ่งเดียวเมื่อกี้น่าจะเยอะกว่านี้นะคะ แต่ว่า <laughs> ไม่ทัน แล้วก็มีหมอกฝนจางๆนะคะ ฝนเพิ่งหยุดไปเมื่อตอนบ่ายนี้นะคะ ท้องฟ้าสวยมากทุกคน แดดอะไรมาตอนคนเขาจะเข้านอนเนี่ย ฮะ สวยมากๆเลยดูสิ วันนี้โชคดีได้ทันเห็นอีกแล้วนะคะ จริงๆมันมี2เส้นนะ มีทางฝั่งซ้ายอีกเส้นหนึ่ง แต่ว่าในกล้องน่ะมองไม่เห็นนะทุกคน สวยมากๆเลยค่ะ มัวแต่ก้มหน้าถอนหญ้า <laughs> โชคดีทุกคน รีบล้วงกระเป๋ากางเกงนะคะ เอ๊ะ โทรศัพท์อยู่ไหน อยู่ในกระเป๋ากางเกงพอดีก็เลยทันได้ถ่ายให้ทุกคนได้เห็นนะคะ ทางฝั่งนี้จะเป็นรุ้งกินน้ำ ส่วนทางฝั่งนี้จะเป็นภูเขา เวลาค่ำย่ำค่ำของที่นี่นะคะ ก็จะเงียบสงบมากๆทุกคน แล้วก็ท้องฟ้าเห็นไหมคะ เวลามีแสงแดดตอนเย็นนะเขาจะเป็นสีฟ้าคราม แบบนี้ค่ะ จะได้ยินแต่เสียงจิ้งหรีดนะคะ ร้องแล้วก็เสียงนกนะคะ ช่วงเย็นๆแบบนี้ทุกคน อากาศดีมากๆ แล้วก็พวกเป็ดไก่เนี่ย เวลาหน้าร้อนเนี่ยมันมืดช้าใช่ไหมคะ เขาก็จะยังไม่เข้านอนทุกคน เขาก็จะรอกินแมลงกินอะไรจนกว่าที่มันจะมืดจริงๆนะคะ เราก็ต้องรอเก็บน้องห่านก่อนนะคะ สวยมากทุกคนโชคดีมาก เดี๋ยวเราไปดูฝั่งโน้นกัน ส่วนฝั่งนี้จะเป็นฝั่งทางหน้าบ้านนะคะ แสงแดดมันมาตอน สองทุ่มครึ่ง <laughs> มันก็เลยกลายเป็นแสงแบบเนี้ย พระอาทิตย์กำลังจะตกนะคะทุกคน กำลังจะลับขอบฟ้าไปนะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูลุงกินน้ำกันอีกฝั่งดีกว่า มันจะเห็นชัดตรงที่ฝั่งเป็ดไก่อยู่นะทุกคน สายลุงนะ ป่ะเราไปดูดีกว่า อยู่หลังต้นไม้โน่นทุกคน อุ้ยมันตีโค้งด้วยนะ แต่มันจางไปแล้วเห็นไหมคะ เดี๋ยวจะอ้อมไปทางด้านขวาให้ดู นี่นะคะ คุณแม่กับลูกๆยังไม่นอนกินกันอร่อยเลย โน่นค่ะแม่น้ำมันอยู่ตรงโน้น มันตัดลงข้างภูเขาพอดีเลยทุกคน แล้วก็นี่โค้งมันยังเห็นอยู่เนี่ย เดี๋ยวลองซูมดูนะคะ นี่ ซูมใกล้ๆดู เงียบมากเลย แต่ถ้าเราเข้าไปใกล้มันจะบังตรงพุ่มไม้นะคะ มันก็จะไม่เห็นเนาะ เดี๋ยววนให้ดูบรรยากาศรอบๆว่ามันเงียบสงบขนาดไหน แล้วก็ได้กลิ่นของดอกไม้ทุกคนกลิ่นของสปริงนะคะ หรือว่าฤดูใบไม้ผลิมันยังไม่จางหายไป กลิ่นของดอกไม้ป่าตามรั้วตามในป่านะคะ มันจะลอยมาทุกคนมันยังไม่เข้า summer จริงๆนะคะ มันก็เลยแบบรู้สึกสดชื่นมากเลย นี่ดูสีของท้องฟ้าสิ โอ้เหมือนภาพวาดเลยทุกคนสวยนะคะ ตอนเย็นๆชอบมานั่งมองอุ้ยมันมีตรงนี้อีกแล้วอันหนึ่งสายรุ้ง จริง ๆ มันบรรจบกันโอ้ นี่ทุกคนเดี๋ยวถอยให้ดู เห็นทางฝั่งขวาไหมคะ มันจะตีโค้งไปตรงโน้น ตีโค้ง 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 ตีโค้งจางๆ ไปตามเส้นขอบฟ้า แล้วก็มาจบลงตรงนี้อุ้ยสวยโชคดีมากๆเลยวันเนี้ย ถ้าฝนตกมันจะเห็นบ่อยๆเลยนะคะที่นี่ สวรรค์บนดินของชนบทที่นี่นะคะ อยู่กับธรรมชาติ อยู่กับป่าไม้แล้วก็พวกแมลงพวกนก ได้ยินเสียงนกไหมทุกคน เดี๋ยวมันต้องมีอีกนะคะ ประมาณสัก2-3วันเนี้ย ถ้าฝนลงมาอีกอาทิตย์หน้านะ เดี๋ยวมันก็จะมาอีกนะคะ รุ้งกินน้ำเห็นที่นี่บ่อยมากๆทุกคน เห็นจนชินตาเลยค่ะ บางทีนั่งกินข้าวอยู่ดีก็โผล่มานะ นี่จากกันไปด้วยรุ้งกินน้ำภาพนี้ดีกว่า ขอให้ทุกคนโชคดี ใครเห็นคลิปนี้ขอให้โชคดีนะคะ วันนี้ไปแล้วทุกคน มืดแล้วนะคะ ใกล้จะมืดแล้ว ส่งทุกคนเข้านอน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ